สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Lengdog อีกเช่นเคยนะครับ ก็อากาศครึ้มๆนิดนึงนะครับ ก็หมาของผมก็กำลังกินขนมอยู่นะครับ มาดูกันว่า หมาของผมกินอะไร นะครับ หมาของผมกินเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ไงกะทิกินเสร็จแล้วดูแมวต่อนะครับ ทางเลก็ เสร็จแล้วส่วนมีกระเทียมคนเดียวกินยังไม่เสร็จนะครับ มาลอยกระเทียม อย่ามาแย่งของฉันนะ ไม่แย่งแล้วใครจะไปแย่งนะ กินไม่หมดนะครับ เพราะว่าให้ขนมแบบแผ่นมันไม่กินไงครับ มันอยากกินแบบกระดูกไงครับเพราะคนอื่นเขากินไม่รู้ว่าคนอื่น เขากินแต่ว่าไม่ชอบกินนะครับ อันนี้ที่ไปกินก็เป็นอะไรเนี่ย Y Crazy นะครับ นี่ครับไป ใน Facebook ก็ พิมพ์ไปเลยนะครับสันในไก่อบแห้งขนมหมา Y Crazy นะครับ ใครแอดไลน์ก็ @ycrazy นะครับ ไม่ก็เขียนย่อๆก็ได้ ไม่ก็อ่านอีกแบบหนึ่งไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ Y Crazy นะครับ ไม่ก็อ่านว่า Y C R A Z Y นะครับ ยังไม่เสร็จเลยกระเทียมเข้าไปกินสิ เทียม ไปกินมั้ย อะไรเดี๋ยวคนอื่นแย่งกินนะ ทางเลย บ้านก็ผมก็ครึ้มๆฝนๆตามที่บอกไว้คลิปแรกนะครับ อันนี้เขาก่อสร้างนะครับ <laughs> ถ้าใครบ้านครึมๆฝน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 ไม่ใช่ฝนฝน ก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ